เฮ้ย กิจกรรมก็จะหมดอยู่แล้ว เพชรกูยังไม่ครบเลย กูต้องทำยังไงดีวะเนี่ย โอ้โห ต้องลงทุนแล้วมั้งเนี่ย มา ก็เอาเป็นว่าลงทุนแล้วกันนะครับ จากที่เก็บ ซุปเปอร์ลิโอนาร์ด7ดาวนะครับ หรือว่ากบแดง 7 ดาวมา 3 ตัว ก็ขอเอามาเสกใส่ตัวอ่อนๆ เพื่อให้ได้ ruby อีก 15 เม็ดนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีมอลลี่นะฮะ เวลตันแล้ว 1 อันก็เป็น 5 เม็ดนะครับผม ต่อมาก็เป็นซัมเมอร์อีก 5 เม็ดนะครับ แล้วก็นี่เลยซอนะครับ เสียแค่ 2 ตัวนะฮะ ก็จะได้อีก 5 เม็ดนะครับ ก็ยัดกบแดงแม่งไปเลยนะฮะ รู้สึกเสียดายมากนะฮะ เพราะว่ากบแดงพวกนี้ผมเก็บเอาไว้ยัดเซลลี่ ก็เสียใจเลย กูอุตส่าห์เก็บมาไว้ยัดแซลลี่ ทำไมมันทำร้ายจิตใจกูอย่างนี้เนี่ย แล้วเวลแม่งก็ยังไม่ตัน มึงเอาไปเลยเลนเน่ กูจับยัดแม่งทุกตัว เอาให้สมใจอยากแค่5 ruby กูต้องลงทุนขนาดนี้เลยหรือไงเนี่ย เซ็กเซ่จะครบแล้ว ครบแล้ว เลเน่กูจากลาไปด้วย เรียบร้อย กูได้อีก5 ruby แล้ว โอเค มากดรับกันเลย ตัวแรกก็เป็นซัมเมอร์5 ruby มึงเอามา โอ้โห ตัวต่อไปมอลลี่ มาเลย5 ruby แล้วตัวสุดท้ายต่อ น้องมังกรแดงช่วยชีวิตเรา5 ruby เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ก็มี300 ruby แล้ว เย้ โอเค เข้าคลิปกัน
You could be my new thing.
ก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้แล้วก็มาอยู่กับเกม Line Rangers Thailand กันอีกแล้วนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมเองจะมาเปิดกาชากันใน part ที่ 129 นั่นเองนะครับผมเย้ โอเคเลยนะฮะ ก็พยายามเก็บ ruby มาทั้งชีวิตนะครับผม ตอนแรกก็มีอยู่แค่ 250 ruby นะครับ แล้วก็พยายามนะ พยายามอย่างมากเลยเนี่ยไปนั่งเล่นเผาขนนกหาตัวพวกเนี่ย พวก Ranger ที่ยังไม่มีมาเก็บให้เป็นเลเวลตันนะครับ พอเมื่อเราเลเวลครบหรือเลเวลตันแล้วเนี่ยมันก็จะได้5 ruby นั่นเองนะครับ ก็เก็บมาตั้งแต่ 250 อ่ะ จนถึง 300 นะครับ โคตรทรมานนะฮะ แล้วก็เสียซุปเปอร์ลีโอนา7ดาวไป 2 ตัวด้วยนะครับ จริงๆแล้วผมจะเก็บเอาไว้ยัดเจ้าแซลลี่ 7 ดาวนั่นเองเผื่อเปิดได้นะครับ ผมก็นะเสียดายกันไปนะครับ ผมก็ต้องรีบกันหน่อยนะฮะ เพราะว่ากิจกรรมมันจะหมดแล้ว ซึ่งวันนี้ผมเองก็มาเปิดกันในวันที่ 29 เดือนตุลาคมนะครับนะ เวลาตอนนี้ก็ตี 3:43 นาทีนะครับ ผมก็ยังไม่หมดกิจกรรมเนาะ กิจกรรมมันหมดวันที่ 31 นะครับ ตุลาคมเวลา 3:59 นาทีนะครับ ผมก็ไปลุ้นกาชากันดีกว่า โอเคนะฮะก็จะมาเปิด Gacha limited นะครับผมฮาโลวีน10 ตัวบวกอีก 2 ตัวนะครับได้ 6 ดาวถึง 8 ดาว รับรองแน่นอนเลยเนี่ยได้ Halloween Ranger ไปทั้งหมด 2 ตัว นะครับก็ขอให้มันได้ดีๆแล้วกันนะขอให้กูคุ้มหน่อยแล้วกันเนาะนะจากที่กูลงทุนมาทั้งชีวิตนะครับกูก็ขอหน่อยแล้วกันนะ300 ruby กับ ID หลักนะ ID หลักนะกูขอนะกูขอจริงๆเลยนะฮะกดตกลงไปชึบนะโอเคกูจะไม่กดข้ามนะกูลงทุนอย่างเยอะนะครับเพื่อที่จะมาเปิด Gacha ครั้งนี้นะครับผมตัวแรกเป็นอะไรเรามาลุ้นกัน โอ้โหแซลลี่ฟักทอง6ดาวมาแล้ว1ตัว มาแล้ว1ตัวนะครับผมมาแล้ว1ตัวตัวต่อไปปั๊บ AT 32กูนี่ปวดหัวเลย อะไรของมึงวะเนี่ยตัวต่อไปปั๊บโอ้โห บาวเฮงเจีย เหนื่อยใจว่ะ แซลลี่ฟักทอง6ดาว <laughs> เหนื่อยใจจริงๆเลยเชียวตัวต่อไปปับ เจ้าหญิงอลิสเอาเข้าไป เอาเข้าไปแล้วแต่มึงเลยนะแล้วแต่มึงเลย นะกูอุตส่าห์พยายามเก็บ ruby มาทั้งชีวิตกูอุตส่าห์เอาขนนกทั้ง400ขนนกไปเผาเล่นเพื่อจะหา Ranger แล้วก็มารับเพชรมึงทำกับกูเช่นนี้ใช่ไหมนะฮะตัวต่อไป ปับโอ้โหแซลลี่ผู้วิเศษไว้มา ว่ะ7ดาวมาวะ นะจุดนี้มันมาแล้วนะฮะแต่ถ้าให้คุ้มต้องมี8ดาวนะถ้าให้คุ้มมันต้องมี8ดาวตัวต่อไปปับ ฮันนี่น้องใหม่ เจ็บแป๊บที่หัวใจนะตัวต่อไปปับโอ้โห AT 7ดาวมึงมาทำไม มึงเอาแซลลี่มาให้กูก็ได้ นะแซลลี่ขุนนางจงโผล่ออกมานะด้วยปัตตภีของอามาดอนอันนี้นะครับผมจงโผล่ออกมาแซลลี่8ดาวปับ เอาเข้าไปเกมผู้สูงศักดิ์นะแล้วแต่มึงนะแล้วแต่มึงเลย นะแล้วแต่มึงมึงอยากจะให้อะไรกูมึงก็อ่ะให้มาเลยอ่ะเต็มที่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 เลย นะ เต็มที่ มึงมาเลยเต็มที่6ดาว แล้วแต่มึง แล้วถ้ามึงได้กู มึงเต็มที่เลย มึงเต็มที่เลยกูไม่มีอะไรจะเสียกับมึงแล้วเต็มที่มึงดูมึงทำดูมึงทำกับกู มึงดูมึงทำกับกู กูอุตส่าห์ไปลงเล่นด่าน stage เพื่อจะไล่หา Ranger ตัวที่กูยังไม่มีแล้วกูก็จะมาเอา ruby 5 ruby กูเก็บตั้งแต่250จนถึง300ดูสิ่งที่มึงตอบแทนกูสิมึงให้กูแค่นี้หรือ มึงดู ทำไมมึงทำกับกูเช่นนี้ กูสายฟรี Ranger มาทั้งชีวิตแต่มึงทำกับกูเช่นนี้ใช่ไหม ทำไม LINE Ranger เจ้าถึงทำเช่นนี้กับข้า เฮ้ย เหนื่อยใจ เหนื่อยใจจริง part นี้ขอไม่ตบหน้าด้วยนะขอมาเช็ค Ranger กันนะฮะตัวแรกแซลลี่ผู้พิเศษ7ดาวนะตัวต่อมาแซลลี่ฟักทอง6ดาว2ตัวเลยนะฮะตัวต่อไปเจมผู้สูงศักดิ์นะฮะตัวหนึ่ง ตัวต่อมาแซลลี่รองเท้าผ้าใบนะครับ6ดาวนะ AT 32 7ดาวนะมาทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะตัวต่อไป AT 32 6ดาวนะครับตัวต่อมาบาวเฮงเจีย6ดาวอ่ะอลิสเจ้าหญิงอลิส6ดาว เนี่ยแล้วฮันนี่น้องใหม่มาทำเหี้ยอะไรเนี่ย6ดาวทั้ง2ตัวมึงมาทำไมนะฮะแล้วสิ่งสุดท้ายซุปเปอร์ลูนา7ดาว เฮ้ย แม่งเอ้ยคือแบบ มันใกล้จะหมดอยู่แล้วมึงแทนที่แบบ เอ้ย ทำไมช่วงนี้กูดวงตกมากเลยว่าตั้งแต่ไอเกมลายเศรษฐีเลยนะเปิดหาอะไรก็ไม่ได้หาอะไรดีๆเลย แล้วมึงดู ruby กูหายไปกับตา โหความคุ้มค่าแม่งไม่มีให้กูเลยถ้ากูเปิดแล้วได้เจม8ดาวหรือตัวหาอย่างอื่น8ดาวมาตัวหนึ่งเนี่ยกูว่ายังคุ้ม นะฮะอันนี้แม่งไม่คุ้มอะไรเลย นะครับผมก็อ่ะตามนั้นนะฮะใครที่ได้ตัวอะไรดีๆก็สามารถคอมเมนต์โอ้อวดกันได้นะครับให้ผมอิจฉาเล่นนะฮะก็ตามนั้นนะถ้าใครอยากจะฝาก ID ไม่ให้ผมเปิดกาชาก็ทักมาที่เฟซหลักนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ในคลิปนั่นเองนะฮะเฟซหลักแล้วก็ ID Line นะครับผมก็จะขึ้นให้อยู่ทุกครั้งนะครับก็พยายามดูคลิปให้จบนะครับไม่ต้องกดข้ามไปข้ามมานะจะได้รู้เรื่องกันนะครับผมโอเคสำหรับ part นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็เจ็บช้ำน้ำใจไปอย่างที่เห็นเลยนะครับผมก็คงจะสมน้ำหน้าผมกันไม่ใช่น้อยนะครับก็คงจะสะใจกันไม่ใช่เล่นนั่นเองนะก็พยายามเก็บ ruby มาทั้งชีวิตนะครับผมก็สิ่งที่มึงตอบแทนมาให้กูก็เป็นอย่างนั้นนะครับก็อ่ะตามนั้นแล้วกันนะและสิ่งสุดท้ายนี้ยังไงผมเองก็ต้องกราบขออภัยสำหรับคำพูดวาจาคำใดไม่สุภาพด้วยนะครับฟังดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นล้วนแล้วทุกอย่างคือการแสดงนะครับผมแต่กูอินกับการแสดงไปเท่านั้นเองนะครับก็นะเจ็บช้ำน้ำใจไปสำหรับวันนี้ผมเองก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยล่ะนะบ๊ายบาย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่าใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่าเมื่อไม่ใยดี